เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาดูกันต่อในแบบฝึกหัดที่ 4.3 กไก่นะครับ 4.3 กไก่ ตรงนี้เราคุยกันในเรื่องของการให้เหตุผลเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แน่นอนนะครับเหตุผลก็ยังคงเหมือนเดิมก็มีในเรื่องของความเท่ากันทุกประการบ้าง มีเรื่องของเส้นขนานบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูในเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาจะมีอยู่ประมาณ 2-3 หน้านะครับ เราพูดถึงทฤษฎีบทจริงๆ ก็คือที่บทที่เราเคยคุยกันไปแล้วแหละ เราบอกว่าถ้ารูปสามเหลี่ยมนะครับ สมมุติว่าเรามีสามเหลี่ยมใช่ไหม สามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาวเท่ากันตรงนี้เราเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าด้าน2ด้านเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับ เราจะสามารถสรุปได้ว่า มุมที่ฐานตรงนี้ก็ต้องมีขนาดของมุมเท่ากัน หรือเขาใช้คำศัพท์ที่บอกนะครับ บอกว่า มุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านคู่ที่ยาวเท่ากัน มุมที่อยู่ตรงข้ามนะครับ มุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านคู่ที่ยาวเท่ากัน จะมีขนาดของมุมเท่ากัน โอเคนะ ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามี มุมที่ฐานนะครับ2อันเท่ากัน2มุมมีขนาดเท่ากัน เราก็สามารถสรุปได้ว่า ด้านตรงนี้ถูกไหมครับ ด้าน2ด้านตรงนี้ก็ต้องมีความยาวที่เท่ากัน หรือพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับ ให้มันดูครอบคลุมหน่อย เราก็จะบอกว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากันตรงนี้ก็จะมีขนาดหรือมีความยาวเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรารู้อย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถนำไปสู่ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งได้ ก็เลยจากที่บทในหน้าที่212 กับ 213 ด้านบน ก็สามารถสรุปได้ออกมากลายเป็น คำว่าก็ต่อเมื่อใช่ไหมครับ ก็ต่อเมื่อก็เป็นการบอกว่าทั้งไปและขากลับก็เป็นจริง หมายความว่าด้าน2ด้านของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งจะยาวเท่ากัน แล้วมุมที่อยู่ตรงข้ามก็มีขนาดเท่ากัน หรือถ้าเกิดว่ารู้ว่ามุมขนาดเท่ากัน ก็จะรู้ว่าด้านมีความยาวเท่ากัน ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แอดเพิ่มขึ้นมา ส่วนทฤษฎีบทในหน้า 214 ก็เคยคุยกันไปแล้วเนาะนะครับ ความสัมพันธ์แบบฉากด้านๆก็เป็นความเท่ากันทุกประการ ไม่ต้องทวนแล้วนะครับ เนื้อหาเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยเวลาที่เราทำโจทย์ ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มวนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละนะครับ อาศัยความรู้เก่าๆผสมนู่นผสมนี่บ้าง ก็ออกมาเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ทีนี้ในข้อที่ 1 ตรงนี้เนี่ยเราบอกว่ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AC cat กับส่วนของเส้นตรง BD dog แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันที่จุด M จงแสดงว่าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง DC cat ข้อนี้โจทย์ไม่ได้ให้รูปมาใช่ไหมครับ เราก็ต้องวาดเอง คำศัพท์ของการแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับโอเคข้อนี้หลายคนอาจจะติดอยู่แค่ตรงนี้แหละนะครับ AC ก็เขียนลงมาถูกไหมครับนี่คือ AC ส่วนของเส้นตรง AC cat แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันก็แปลว่าแบ่งความยาวด้านนะครับ แบ่งกันที่จุด M สมมุติว่าพี่มีอีกเส้นหนึ่งนะครับชื่อว่าเส้น BD dog แบบนี้เลยนะครับ BD dog BD dog เนี่ยมาตัด แบบแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันหมายความว่า BD เนี่ยก็ต้องถูกแบ่งออกมาถูกไหมตรงนี้ชื่อว่าจุด M ใช่ไหมครับ BM กับ MD dog ก็ต้องมีความยาวเท่ากัน CM กับ MA นะครับหรือ AM กับ MC เนี่ยต้องมีความยาวเท่ากันนะครับตามโจทย์บอก โอเค จงแสดงว่า AB boy นะครับส่วนของเส้นตรง AB ก็ลากซะหน่อยนะครับก็คือเส้นนี้ ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง DC cat ขนานกันจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราจะพิสูจน์ถูกไหม เราก็ตั้งเลยนะครับถ้าเกิดว่า เราใช้รูปแบบเดิมถูกไหมเราก็จะเขียนในส่วน3ส่วนนะครับกำหนดให้ อะไรบ้างหนึ่งก็คือ จริงๆก็เขียนตามนี้ก็ได้นะครับส่วนของเส้นตรง AC cat กับ BD dog แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันที่จุด M ก็ได้หรือว่าเราอาจจะเขียนบอกว่า AM นะครับเท่ากันกับ MC cat และก็กำหนดให้ BM นะครับเท่ากันกับ MD dog แบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็เขียนให้เป็นภาษาที่เราเข้าใจเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องยึดตามโจทย์มาก ต่อไปครับลำดับที่2เราต้องการพิสูจน์ว่าอะไรใช่ไหม ต้องการพิสูจน์ว่า ส่วนของเส้นตรง AB boy นะครับขนานกันกับส่วนของเส้นตรง DC cat ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ2เส้นจะพิสูจน์ว่าเท่ากันจะพิสูจน์ว่าขนานกันไม่จำเป็นต้องมีความยาวเท่ากันนะครับ ส่วนสุดท้ายส่วนของการพิสูจน์มาเริ่มต้นกันครับ เราเริ่มต้นจากการสังเกตความเท่ากันทุกประการบางอย่างได้ถูกไหม ซึ่งสิ่งนั้นก็คืออะไรครับ ด้านมุมด้านใช่ไหมครับคงไม่ต้องพูดรายละเอียดกันมากมายนะครับ เราน่าจะต้องเริ่มเห็นภาพแล้วว่าด้านมุมด้านตรงนี้มายังไง1ครับเรามีด้านอะไรเอ่ย1เรามีด้าน AM นะครับ AM มี ขนาดเท่ากันกับ MC cat นะครับ จริงๆก็คือมาจากสิ่งที่เรากำหนดให้ตรงนี้เลยถูกไหม ลำดับที่2ครับมีมุมก็คือมีมุม A M B boy นะครับมุม A M B boy เท่ากันกับมุมอะไรครับเท่ากันกับมุม C M D dog เหตุผลก็คือเนื่องจากว่าเป็นมุมตรงข้ามนะครับ มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน ต่อไปครับด้านที่3ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มีด้านมีมุมแล้วก็ต้องมีด้านถูกไหมครับก็คือ BM เท่ากันกับ MD dog อันนี้ก็คือกำหนดให้เช่นเดียวกัน จาก1 2และ3ก็เลยสามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากนะครับว่าสามเหลี่ยม2รูปก็คือรูปบนสามเหลี่ยม A B M กับสามเหลี่ยมรูปล่างคือสามเหลี่ยม C M D dog เท่ากันทุกประการด้วยเหตุผลคือด้านมุมด้าน อะไรประมาณนี้นะครับ พอพิสูจน์ได้แบบนี้ปุ๊บแล้วก็เขียนขั้นตอนถัดไปนะครับ อ้างอิงผลจากความเท่ากันทุกประการสักหน่อยหนึ่งอยากจะพิสูจน์ความขนานนะครับความขนานเราก็ต้องมีทฤษฎีรองรับถูกไหม ว่าเส้นตรง2เส้นหรือส่วนของเส้นตรง2เส้นเนี่ยมันจะขนานกัน ด้วยเหตุผลอะไร เราเห็นละ เฮ้ย เดี๋ยวพี่จะอ้างอิงทฤษฎีบทนี้นะครับ เรามีส่วนของเส้นตรง2เส้นก็ได้หรือเส้นตรงก็ว่ากันไปถูกไหมเส้นตรง2เส้นนี้จะขนานกันก็ต่อเมื่ออะไรครับ มีเส้นที่มาตัดแล้วมุมนี้ มุมสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันกับมุมสีน้ำเงินข้างล่าง เพราะว่ามุม2มุมนี้เราเรียกว่าเป็นมุมแย้งถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามุม2มุมนี้เท่ากันก็คือมุมแย้งมีขนาดเท่ากันเราจะได้ว่าส่วนของเส้นตรง2เส้นขนานกันนี่ก็เป็นทฤษฎีบทที่เราเรียนมาในบทของความขนานใช่ไหมครับเราก็อย่าเพิ่งลืมนะครับเอามาใช้บ้าง พี่เขียนต่อนะครับ เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าสามเหลี่ยม2รูปคือสามเหลี่ยม ABM เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDM นะครับทำให้ได้ว่า มุม คู่สมในแล้วกันนะครับมุมคู่สมในกันมีขนาดเท่ากัน ได้นะครับมุมคู่สมในกันต้องมีขนาดเท่ากันนั่นก็คือมุมอะไรครับ มุม ABM ก็ได้นะครับต้องมีขนาดของมุมเท่ากันกับมุมเรียกมาสักมุมนะครับ MDC cat ก็คือเรากำลังจะหมายถึงมุมนี้ครับ กับมุมนี้นะครับมีขนาดของมุมเท่ากัน พอ2มุมนี้มีขนาดมุมเท่ากันนะครับ ทำให้ได้ว่า สามเหลี่ยมเอาใหม่ทำให้ได้ว่าอะไรครับส่วนของเส้นตรง AB ต้องขนานกับส่วนของเส้นตรง DC ตามโจทย์ต้องการนะครับ เหตุผลตรงนี้ก็คือมาจากว่าเป็นมุมแย้งเท่ากัน ก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปตรงนี้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในการทำโจทย์ข้อ แบบฝึกหัดที่ 4.3 ตรงนี้เนี่ย หรือแบบฝึกหัดไหนๆนะครับต่อจากนี้ในเรื่องของเรขาคณิต ก็คืออาศัยความรู้บทเก่าๆทั้งนั้นแหละความเท่ากันทุกประการบ้างพีทาโกรัสบ้างนะครับ เส้นขนานบ้างนะครับมีวนเวียนไม่กี่เรื่อง อันดับแรกนะครับในข้อนี้เราบอกว่า AC แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันกับ BD dog นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเส้นตรง2เส้นตรงนี้ส่วนของเส้นตรง2เส้นตรงนี้เนี่ยตัดกันที่จุด M ก่อนแล้ว AM กับ MC cat ก็ต้องถูกแบ่งใช่ไหมครับก็คือ AC เนี่ยถูกแบ่งโดยจุด M แบ่งแบบครึ่งก็คือ AM กับ MC ต้องมีความยาวเท่ากัน BM กับ MD dog ก็ต้องมีความยาวเท่ากันนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต้องการพิสูจน์ว่าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกันกับส่วนของเส้นตรง DC นะครับ ในการพิสูจน์เราเริ่มต้นเห็นแล้วว่าสามเหลี่ยมรูปบนกับสามเหลี่ยมรูปล่างเท่ากันทุกประการด้วยเหตุผลคือด้านมุมด้าน เพราะว่าเรามีด้านนี้เท่ากันถูกไหมครับด้านสีดำแล้วก็มีมุมตรงข้ามแล้วก็มี ด้านสีแดงนะครับด้านดำมุมตรงข้ามด้านสีแดงก็เลยทำให้ได้ว่าสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้าน พอเท่ากันทุกประการครับเราก็ อาศัยผลลัพธ์จากความเท่ากันทุกประการ บอกว่า มุมคู่สมในกันย่อมมีขนาดที่เท่ากันใช่ไหมครับ มุมคู่สมในกันมันก็มีหลายมุมถูกไหมพี่ยกตัวอย่างเช่นมุม ABM กับมุม MDC cat สองมุมนี้ต้องมีขนาดเท่ากันครับ และเราก็อ้างอิงผลจากอะไรครับถ้าเกิดว่าเรามีส่วนของเส้นตรง2เส้น มีเส้นมาลากตัดถูกไหมครับมุมแย้งบังเอิญมีขนาดเท่ากัน ถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันจะทำให้ได้ว่า2เส้นนี้ขนานกัน เหมือนกันครับถ้ามีมุมแย้งขนาดเท่ากัน แล้วจะทำให้ได้ว่าส่วนของเส้นตรง2เส้นคือ AB กับ DC cat ก็ต้องขนานกันจบการพิสูจน์นั่นเอง ผ่านนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ